สถาปนิกคนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการใช้สีที่เก่งที่สุด Luis Barragán หากเราพูดถึงสถาปนิกที่สามารถใช้สีเป็นภาษาทางสถาปัตยกรรมได้อย่างลึกซึ้ง หนึ่งในชื่อที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ คงหนีไม่พ้น Luis Barragán สถาปนิกชาวเม็กซิกันที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการใช้สีการออกแบบร่วมสมัย ผลงานของเขาไม่ได้แค่สวยงามเท่านั้นนะครับ แต่ยังสร้างเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกให้กับผู้ที่สัมผัสสถานที่นั้นๆ ผ่านการผสมผสานระหว่างสีสัน แสงเงา พื้นผิว และช่องว่าง จนเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับสถาปนิกทั่วโลก และทฤษฎีที่ Luis Barragán ฝากไว้ให้กับวงการของเรานะครับก็คือ emotional architecture หรือการออกแบบพื้นที่ที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ของเราได้ ทฤษฎีนี้ครับเขาเชื่อว่าสถาปัตยกรรมไม่ควรเป็นเพียงโครงสร้างทางกายภาพ แต่ควรเป็น space ที่สร้างอารมณ์และความรู้สึกที่ลึกซึ้งให้แก่ผู้ใช้งาน โดยเขาได้ใช้องค์ประกอบเหล่านี้นะครับในการสื่อสารกับผู้คน เรื่องแรกก็คือการใช้สีครับ อย่างสีชมพู สีน้ำเงิน สีเหลืองและสีส้มเป็นการกำหนดอารมณ์ของพื้นที่ สีสดของเขาไม่ได้ใช้เฉพาะเรื่องของความสวยงามเท่านั้น แต่ช่วยสร้างความรู้สึกอบอุ่น เงียบสงบและทรงพลัง ซึ่งแรงบันดาลใจเรื่องการใช้สีของเขานะครับมาจากวัฒนธรรมเม็กซิกันและธรรมชาติของทะเลทรายสิ่งที่เขาเติบโตมานั่นเอง อย่างผลงานที่เขาได้สร้างไว้ในระดับโลกนะครับ บ้านหลังแรกเลยครับคือคาซากิลาดีนะครับก่อสร้างในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก บ้านหลังนี้มีชื่อเสียงเรื่องการเป็นห้องสีชมพูที่มีสระน้ำภายใน โดยเขาได้ใช้สีชมพูและสีน้ำเงิน สีเหลืองสร้างอารมณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ การออกแบบช่องแสงทำให้แสงธรรมชาติสามารถเข้ามาเปลี่ยนโทนสีได้ตลอดวัน หรืออย่างโครดาซานคริสโตบอลนะครับที่ก่อสร้างในปี หนึ่งเก้าหกแปด เป็นฟาร์มเลี้ยงม้าที่เขาได้รังสรรค์จนกลายเป็นงานศิลปะที่มีความโดดเด่นในการทำให้ผนังเป็นสีชมพูตัดกับสีน้ำเงินของสระน้ำและท้องฟ้าทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งอีกแห่งหนึ่งครับ Luis Barragán ได้รับรางวัล Pritzker Prize ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการสถาปัตยกรรม และเขายังเป็นชาวเม็กซิกันคนแรกที่รับรางวัลนี้ด้วยครับ และผลงานของเขาส่งอิทธิพลต่อสถาปนิกร่วมสมัย ไม่ว่าจะเป็นอย่างทาดาโออันโดหรือริคาโดเลโกเรตาที่ได้เอาแนวคิดเรื่องสีกับแสงของเขามาต่อยอดในผลงานของตัวเองและ